And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
ทุกคนคลิปที่ทุกคนรอคอยนะมาถึงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว cbr ที่อะไรวะอ่าอะไรล่ะ Ninja Ninja หกห้าศูนย์นะตัว สองพันยี่สิบ กับตอนนี้ระยะทางที่วิ่งได้ประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะยังยังป้ายแดงอยู่เลย ตอนนี้วิ่งไปเจ็ดร้อยกิโลนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับลูกเล่นหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปจากโฉมเก่าอะไรยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากตัวรถเอาตัวรถก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องราคาหรือว่าความเห็นอะไรเพิ่มเติมที่ใส่ไปในตอนขับขี่อะไรเงี้ยเอาตัวรถกันก่อนขอถือ spec sheet เพราะว่าลืมจำสเปครถตัวเองไม่ได้ ก็ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นโฉม krt Edition นะฮะก็คือเป็นตัวเขาเรียกไงตัวท็อปแหละเออมันมีสีธรรมดาจะเป็นสีดำเทานะเดี๋ยวจะใส่รูปให้แล้วก็ตัวนี้เป็นลาย krt นะฮะก็ราคาราคาสดนะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าตัวสีธรรมดาก็จะถูกกว่านี้หน่อยแต่ว่าเออไหนๆก็ซื้อแล้วไงคาวามันต้องสีเขียวก็เลยเอา krt มานะอ่าต่อไปนะไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้ามหานิยมของ Kawasaki คือเดี๋ยวนี้ไฟหน้าจะประมาณนี้อ่ะแทบจะทุกรุ่นเลยนะของคาวาณเวลานี้นะก็ไฟหน้านี้นะเป็นไฟหน้าชุดเดียวกับ Ninja สองห้าศูนย์ Ninja สี่ร้อย Ninja หกห้าศูนย์ Versys พัน แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ จะใช้ไฟหน้าชุดนี้ก็คือใส่ร่วมกันได้เลยนะชิวหน้ามาพูดถึงชิวหน้าหน่อยอันนี้เป็นชิวเดิมนะคือคันนี้เดิมหมดเลยมีพวกกันรอยอะไรเงี้ยที่ใส่เพิ่มมาเอาชิวหน้านะฮะชิวหน้าชิ้นเดิมใหญ่มากเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยลงมาจนถึงตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นชิวนะที่ทุกคนเห็นว่ามันใสๆเนี่ยคือชิวหน้าทั้งชุดเลยนะเวลาถอดเราก็ต้องถอดทั้งชุดอ่ะคืออันใหญ่โตอย่างเงี้ยถอดมาหมดเลยอ่ะพร้อมกันเลยอ่ะแล้วตอนถอดชิวหน้าเนี่ยมันจะติดไอ้ fairing ชิ้นนี้มาด้วยนะสีเขียวตรงเนี้ยซึ่ง fairing ชิ้นนี้จะยาวมาถึงตรงตรงมาถึงตรงเขี้ยวตรงนี้ก็คือถ้าเราถอดชิวสีเขียวชุดเนี้ยจะติดออกมาด้วยแต่ว่ามันน่าจะสามารถถอดแยกได้กับชิวหน้า ก็รถเปิดตัวมาปีกว่าแล้วตอนนี้ผมยังไม่เคยเห็นใครทำชิวหน้าแต่งรุ่นนี้เลยนะยังไม่มีเลย หรือว่าอาจจะมีแล้วแต่ไม่เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้ว่ามีหรือไม่มี หรือถ้าใครมีบอกได้บอกได้กำลังหาอยู่เหมือนกัน ก็ชิวหน้าอันใหญ่นะกระจกอันนี้ น่าจะเป็นกระจกชุดเดียวกับ Ninja สี่ร้อยเลย ก้านยาวมากๆนะฮะ สามารถพับได้ คือพับเป็นล็อกได้อะ เนี่ย อ่ะอันนี้กลางแล้วมันก็เป็นล็อก แล้วก็พับ ก็เป็นล็อก เออแต่ว่าก้านมันค่อนข้างจะยาวนะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะหาของหกห้าศูนย์โฉมหน้าแหลมมาใส่แทนเพราะอันนี้ก้านก้านมันยาวไปอะแต่ว่ามุมมองมันมองดีนั่นแหละแต่ก้านมันยาวนะ ยาวเกินเหตุ อ่ะแล้วก็มีสติกเกอร์ซิ่งเล็กน้อยนะครับปากซิ่งนะ สติกเกอร์ปากซิ่งต่อไปก็ ชุด fairing ถ้าเทียบกับปีสิบเจ็ดจะเปลี่ยนไปตรงนี้ไปนิดหน่อยจะเพิ่มช่องไม่ใช่ ram air นะเป็น ช่องเหมือนเพิ่ม aero เป็นช่องรีดลมเนี่ย ทะลุถึงกันนะ เออมันให้แมลงแบบให้แมลงบินเข้าลอดอุโมงค์เล่นอารมณ์ประมาณนั้น ก็ fairing ถ้าเทียบกับปีสิบเจ็ดนะจะเปลี่ยน ตรงเนี้ย ข้างล่างนี้ก็คล้ายๆกันหรืออาจจะเหมือนกัน ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆตรงเนี้ยไม่เหมือน ไฟเลี้ยว อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวที่ใช้กันมานานตั้งแต่ Ninja สองห้าศูนย์ ไฟเลี้ยวฮาโลเจนติดแบบแบบ built-in เข้าไปใน fairing ข้างเนี่ย เอออันนี้ใช้กันเยอะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ ต่อไปนะฮะอ่า บังโคลนหน้าตัวนี้เป็นสีดำ หม้อน้ำยังไม่ได้ใส่กาดหม้อน้ำจะค่อนข้างจะเล็กแต่ว่ายาว เออ โช้คหน้า อันนี้เป็นหลายเป็นเป็นข้อที่แบบใครหลายคนขัดใจมากถามว่าผมขัดใจไหมก็นิดนึงโช้คหน้ายังเป็นเป็น telescopic ธรรมดานะยังไม่ใช่ upside down เหมือน cbr นะ ยังเป็นเนี่ย แกนแบบธรรมดารู้สึกแกนเท่า cbr ห้าร้อยเลยสี่สิบกว่ามิลนี่แหละไม่แน่ใจนะ ปั๊มนะฮะเป็นแบบ Excel Excel ตัวนี้ ปั๊มเป็น Nissin สอง pot แค่สอง pot นะ เออถ้าได้สี่ pot จะดีมากแต่อันนี้ให้มาสอง pot แต่ถามว่าเบรกอยู่ไหมก็อยู่เพราะมันเป็น disc คู่ อันนี้ disc คู่นะเว้ย เอ บี เอส มีหน้าหลังไม่มี traction control นะ ล้อหน้านะฮะอ่ายางหน้าเป็นขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบให้ของ อะไรแล้ววะ Dunlop Sport Sport Max เหรออ๋อ Sport Max Road Sport สอง Dunlop Road Sport สองนะขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะล้อหลังหนึ่งร้อยหกสิบเท่า cbr ห้าร้อยอ่ะสเปคยางอ่ะนะ เออหน้าร้อยยี่หลังร้อยหก ต่อมาเครื่องยนต์นะครับเป็นสองสูบ Parallel Twin นะข้อเหวี่ยงหนึ่งร้อยแปดสิบธรรมดาเลย ธรรมดาเหมือน Kawasaki คลาสสามร้อยสี่ร้อยเลย ก็ ขนาดลูกสูบอยู่ที่เจ็ดสิบหกมิลช่วงชัก ห้าสิบห้ามิล ชักสั้นอ่ะ คือมันค่อนข้างจะสั้น เพราะงั้นถ้าเทียบกับ cbr ห้าร้อยนะ สิ่งที่มันจะต่างด้านเครื่องยนต์ก็คือ รอบต้น เหมือน cbr มันจะชักยาวใช่ไหมต้นมันจะดึงดึงกว่าหน่อยแต่พอถึงจุดหนึ่งอะ พอรอบมันเริ่มสูงห้าร้อยมันจะมีมันมีการสะเทือนสะเทือนมากกว่าไอ้ Ninja หกห้าศูนย์นะเพราะว่าแบบเหมือนเครื่องมันออกแบบมารอบต้นแต่ถ้าเป็น Ninja เนี่ย มันก็เหมือนไอ้พวกคลัตช์สามร้อยสี่ร้อยอะที่แบบยิ่งลากรอบยิ่งสูงมันก็จะแบบลื่นๆหน่อยอะคือต้นมันจะไม่ค่อยมีกำลังมันจะอยู่ประมาณกลางถึงปลายนะ เพราะสไตล์เครื่องมันออกแบบมาสไตล์นี้ผลที่ได้จากเครื่องบล็อกนี้ก็คือ วิ่งยืนพื้นร้อยมันมันจะมีช่วงที่แบบรู้สึกว่าสะเทือนประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบสาม ช่วงนั้นอ่ะมันจะรู้สึก สะเทือนมือสะเทือนขานิดหน่อยอ่ะแบบ นิดนึงแต่ไม่ได้แบบสั่นนะใช้คำว่าสะเทือนนะเพราะมันมันไม่ได้สั่น มันแค่สะเทือนอ่ะทุกคนเออช่วงนั้นมันจะสะเทือนหน่อยแต่พอเกินร้อยยี่สิบไปอ่ะขึ้นร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนิ่ง มันนิ่มด้วยนะมันนิ่งแล้วมันนิ่ม แอบไปวิ่งร้อยห้าสิบมาแล้วนิ่มอ่ะเออ เครื่องยังนิ่มอยู่เลย ก็ไม่คิดว่ามันจะนิ่มขนาดนี้นะ นั่นแหละแบบเหมือนพอถึงรอบเครื่องยนต์มันอ่ะมันก็จะ นิ่มไปเลยอ่ะ โคตรถูกใจนะเอามายืนพื้นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ แล้วไม่สั่นเนี่ยคือตอบโจทย์แล้วถือว่าตอบโจทย์ผมแล้ว แล้วก็ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หืม <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อแป๊บหนึ่ง แรงม้ามันอยู่ที่หกสิบแปดตัว เดี๋ยวผมหา spec sheet เว็บอื่นแป๊บ คือโฉมปีสิบสองอ่ะมันจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้า โฉมปีสิบเจ็ดหน้าแหลมมันจะอยู่ที่ หกสิบแปดเหมือนกันตัวนี้ก็หกสิบแปดแรงม้านะมันตอนแรงม้ามา เพราะเรื่องของไอมาตรฐานไอเสียแล้วก็โฉมนี้ ตัวนี้ถ้าเทียบกับปีสิบเจ็ดเนี่ย แรงบิดจะหายไปหนึ่งตัวเพราะว่ามันเปลี่ยนมาตรฐานไอเสียเป็น Euro five คือถ้าปีสิบเจ็ดจะเป็น Euro four นะพอเป็น Euro five มันก็เลยต้องทำให้แบบรถเบาลงเพื่อให้ค่ามาตรเสียมาตร ค่ามาตรฐานไอเสียมันผ่านก็เลยแรงบิดหายไปหนึ่งตัวถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่อ่ะมันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอ่ะ ถึงแม้ว่าตัวใหม่ๆมันจะหกสิบแปดแรงม้าตัวเก่าเจ็ดสิบห้าใช่ไหม แต่ว่าน้ำหนักตัวเก่าหนักกว่านะคันนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลนะเบากว่า cbr สองกิโล cbr ห้าร้อย cbr ห้าร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำหนักแห้งหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นน้ำหนักแห้งน่าจะเป็น curb weight เออ ประมาณนี้ด้านเครื่องยนต์นะฮะ แรงบิดรู้สึกจะเท่า cbr หกห้าศูนย์ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ เออเท่าเลย แต่จำไม่ได้ว่ากี่นิวตันเมตรเดี๋ยวหาให้แป๊บนะฮะ แรงบิดหกสิบสี่นิวตันเมตรนะ มันจะเท่ากับ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ เลยเออ แล้วก็ต่อไปนะ มาดูอันนี้ดีกว่า จุดที่สวยที่สุดของรถคันนี้ก็คือ จอสีทุกคน จอสี TFT นะฮะ ดูดูดูเดี๋ยวเปิดกุญแจดู ป้าบ นี่ Kawasaki นาน คือจอเนี่ย บอกก่อนว่ามันเปลี่ยนได้สองสี มีสีขาวกับ สีดำ เปลี่ยนได้สองสี เออ แต่ว่าผมตั้งสีขาวเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นกลางวันไง เอาสีดำก็ได้อะ มีไฟบอกเกียร์ มีเลขบอกเกียร์ เกียร์ N หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เออ แล้วก็มีรอบนะ ตรงนี้redline อยู่ที่หมื่นสามอันนี้หมื่นสองอันนี้หมื่นสามนะ แต่เอาจริงๆก็เนี่ยประมาณหมื่นสองนี่แหละ อันนี้เป็นความเร็วนะ เป็นกิโลเมตร เปลี่ยนหน่วยได้นะ เป็นไมล์ก็ได้ แต่ตอนนี้ตั้งเป็นกิโลเมตร มีขีดน้ำมันให้ดู ตรงนี้จะเป็นลูกเล่นของมันก็คือเนี่ย ตรง โอ ดี โอ เนี่ยกับ range สามารถปรับได้นะ ข้างบนเนี่ย โอ ดี โอ เนี่ยมันสามารถปรับเป็นอันนี้คือระยะทางรวม เจ็ดร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร กดไปจะเป็น trip A นะฮะ แล้วก็เป็น trip B แล้วก็วนมาที่ไมล์รวม แล้วก็ range เนี่ยเปลี่ยนอีกปุ่มหนึ่งขวามือ range ก็คือระยะทางที่รถสามารถขับได้อีกโดยประมาณนะจากน้ำมันในถัง แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้น มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราเอารถไปวิ่ง กดปิดจะเป็น average speed คือความเร็วเฉลี่ยตั้งแต่ซื้อรถมาประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาที่เปิดกุญแจ อันนี้ไม่แน่ใจว่า สิบสอง นี่เป็นชั่วโมงหรือเป็นนาที แต่ควรจะเป็นน่าจะเป็นชั่วโมงมากกว่า ไม่น่าจะใช่ สิบสอง นาที เหมือนหน้าจอถูกเปิดมานานเท่าไหร่แล้วอ่ะ เออ ประมาณนั้น แบตเตอรี่ อันนี้มีแบตเตอรี่ด้วยนะทุกคน สิบสองจุดหก โวลต์นะ ตอนรถยังไม่สตาร์ทนะครับ แล้วก็ต่อไปค่าเฉลี่ยว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรแบบ real time ตอนรถวิ่งอ่ะ เออ ที่ความเร็วนั้นๆว่ากินน้ำมันเท่าไหร่ เอเวอเรสอันนี้คือเฉลี่ยตั้งแต่ออกรถมาว่ารถคันนี้กินน้ำมันประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยนะ เออ แล้วก็วนมาที่ range เหมือนเดิมฮะ วิธีเปลี่ยนสีหน้าจอนะ เผื่อใครจะไปซื้อตามผม <laughs> เผื่อใครจะไปซื้อนะทุกคน ปุ่มขวาค้างไว้ จิ้มไปจึ๊ก ค้างไว้ อ่า แล้วมันจะเปลี่ยนสี เดี๋ยวมาดูดีกว่า ถ้าเราจะตั้งค่าเบื้องลึก แบบตั้งค่าลงลึกกว่าเนี้ย จะมีอีกเมนูหนึ่งกดปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาพร้อมกันแช่ไว้ กดค้างไว้เลย อ่า แล้วมันจะขึ้นเมนูอันนี้ อันนี้จะมี อันเนี้ยคือกดเลื่อน อันนี้คือกดเลือกเข้าเมนูนั้น มาดูกัน มาดู vehicle setting ก็คือ setting รถคันเนี้ยมีอะไรบ้าง จิ้มเข้าไป มีตั้ง shift light ว่า on หรือไม่ on ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปิด ผมตั้ง shift light ไว้ต่ำๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่า shift light มันอยู่ตรงไหน เนี่ยสามารถตั้งได้นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอ้ย ยังไม่ได้ตั้งเลย ใจเย็น เดี๋ยวตั้งไว้ต่ำๆดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่า shift light หน้าตาเป็นยังไงนะของ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ปียี่สิบ แป๊บหนึ่ง ผมกดเลย สามพัน รอบไปแล้วว่ะ สูงสุดที่ตั้งได้นะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันรอบต่ำสุดที่ตั้งได้คือ สามพัน รอบโอเคนั้นเราตั้ง สามพัน แล้วก็กดกลับก็สองปุ่มพร้อมกัน เวลากดกลับนะแต่ว่ามันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษ เวลากลับเนี่ย มันก็จะแบบกลับกลับไปหน้าหน้าหลักนี้เลยอ่ะเออแล้วเราก็ต้องกดใหม่ คือเราก็ต้องว่างในระดับหนึ่งนะในการตั้ง ต่อไปตั้งหน้าจอคือตั้งความสว่างอะไรเงี้ย เออตั้งค่าความสว่างก็มีสามระดับแต่คือหน้าจอเนี่ยมันจะปรับความสว่างอัตโนมัติอยู่แล้วนะ
เมนูหนาถู
<laughs> อะไรกัน เอาต่อไปเมนูวันที่สามนะครับก็เป็น date and clock ก็คือตั้งเวลาและ วันที่ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ตั้งเวลาวันที่ปกติ Service Service ตรงนี้สามารถเล่นได้โดยที่ข้างบนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองหัวข้อจะเป็น Kawasaki Service ก็คือทางศูนย์เขาตั้งให้ เนี่ยที่ หนึ่งพัน กิโลหรือว่าถ้าไม่ หนึ่งพัน กิโลก็ สามเดือนอะนับตั้งแต่ออกรถอะวันที่เก้าเดือนสี่ก็คือนับไปอีกสามเดือนถ้ายังไม่ครบพันกิโลก็เข้ามา service ประมาณนั้นแล้วก็ อันนี้เราสามารถ ข้างล่างเนี่ยเราสามารถตั้งเองได้เผื่อเราจะ custom ว่าเออเราอยากได้ระยะเท่านี้เท่านี้ไม่อิงตามศูนย์ก็สามารถ ตั้งแยกได้ กดกลับไปก่อน เมนูต่อไปนะฮะก็เป็น บลูทูธคันนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้เอาข้างล่างก่อนข้างล่าง unit คือหน่วยเปลี่ยนเป็น จากกิโลเป็นไมล์อะไรอย่างเงี้ยข้างล่างนะ แต่คันนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะซึ่งถามว่าบลูทูธเนี่ยเชื่อมแล้วมันได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันเชื่อมให้ดูตรงนี้เลย เอออาจจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ แต่นี้แบบ ยังไงวะเจ้าของรถทำคลิปเองไงเออมันก็เลยเชื่อมได้ถูกไหม มันต้องมีแอปด้วยแอปมันจะชื่อว่า Rideology นะ <laughs> อะไร แอปแอปชื่อว่า Rideology นะของ Kawasaki สามารถไปโหลดได้ใน Google Play แล้วก็น่าจะ App Store ก็น่าจะมีนะ ก็ขั้นแรกก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์นะครับ เปิดบลูทูธในโทรศัพท์แล้วก็เข้าแอป แล้วเราก็ต้องเปิดในรถด้วยนะ อ่ะต้อง เราต้องเปิดในรถด้วยนี่ off เปลี่ยนเป็น on on ปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเชื่อมในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเชื่อมก่อนคือชื่อบลูทูธคันนี้มันจะเป็น แซด เก้าร้อย ทั้งที่มันเป็น Ninja หกห้าศูนย์ ถามว่าทำไมมันเป็น แซด เก้าร้อย เอ่อผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวชิปหรืออะไรสักอย่างที่แบบ เป็นเออมันมันอาจจะใช้ชิปของ แซด เก้าร้อย มั้งไม่แน่ใจแต่ว่าไอหน้าปัดนี้มันเป็นของ Ninja หกห้าศูนย์ นะเพราะว่าถ้าเป็น แซด เก้าร้อย รอบมันก็จะต่างกันอีกถูกไหม เนี่ยพอเชื่อมต่อใช่ไหมมันก็จะขึ้น ว่า device เนี่ยเออเป็นของ Samsung เอส เอ็ม จี อันนี้แล้วใช่ไหมคือเชื่อมเสร็จแล้ว ในโทรศัพท์ก็จะมีให้ดูว่า แป๊บหนึ่งลืมเปิดเน็ตอะไรวะเนี่ย <laughs> ในโทรศัพท์ก็จะมีให้ดูว่าตอนนี้ รถอยู่ตรงไหนแล้วเราอยู่ตรงไหนนะ เนี่ย คืออันนี้เป็นแผนที่เลยทุกคนอันนี้เป็นแผนที่ อันนี้คือรูปรถแล้วมันจะมีรูปคนอะว่ารถอยู่ตรงไหนแล้วคนอยู่ตรงไหนนะครับ เออแบบถ้าเกิดสมมุติผมเดินไปตรงอื่นนะแต่ว่าบลูทูธมันต้องเชื่อมตลอดไง มันก็จะแบบ เนี่ย ตอนนี้รูปคนใช่ไหมเอาเดี๋ยวเดินไปห่างหน่อย เห็นไหมว่าแบบคนมันจะเริ่มห่างรถแล้ว คือรถอยู่ตรงนู้นอ่ะ เออ มันก็จะค่อยๆห่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวจอดจอด ต้องคลิปต่อจอดจอด เอาไปไหนเอาไปไหนอาจารย์เอาไปไหน
มันจะได้ห่างไปเรื่อยๆไง
ไม่ได้ รถอยู่ตรงนี้คนห่างแต่คนก็ว่า
ไม่เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันจริงไหม
เออเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหมือนเวลาถูกขโมยเราจะได้เห็นรถไงแบบว่าเอารถค่อยๆหายอะไร
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่แล้วใครมันจะเปิดแบบเห็นรถขโมยแล้วใครมันจะเปิดบลูทูธตั้งไว้
ใจมันนิ่งไงใจ
ไม่มีไม่มี
ใจมันนิ่งใจมันนิ่ง
มันนิ่ง แบบมั่นใจในแบบระบบนี้ว่าเดี๋ยวก็ตามเจอ
โอ้โคตรโคตรเหี้ย อ่ะ อันนี้คือลูกเล่นสำหรับเชื่อมบลูทูธ
แล้วก็เดี๋ยวพ่อเล่น
ประมาณนี้นะฮะ
ลองเล่น
แล้วเดี๋ยวเราปิด อันนี้คือ
ปิดคลิป
ส่วนของตั้งค่าแบบลึกๆหมดแค่นี้ อ่าต่อไปก็ มาดูที่ประกับกันต่ออ้อให้ดูตรงนี้ก่อนอันนี้เป็น power outlet ถ้าอยากใส่ต้องต้องใส่เพิ่มนะมันเป็นช่องชาร์จไฟ เออก็คือต้องเจาะแล้วก็ใส่เพิ่ม ให้ที่ศูนย์ทำให้ได้นะไม่รู้เสียกี่บาทเหมือนกันแต่เดี๋ยวก็คงไปเจาะแต่สักสักพักหนึ่งก่อนเออ ต่อไปนะฮะ ประกับมือฝั่งซ้ายนะฮะก็จะมีไฟพาร์ทไฟสูงไฟต่ำ ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวแล้วก็แตรมันจะอยู่สลับกับ Honda นะไอไฟเลี้ยวกับแตรเนี่ย เออก็ต้องระวังเผื่อกดผิดอะไรเงี้ย มือคลัตช์สามารถตั้งได้ห้าระดับ ฝั่งขวาก็จะเป็น สวิตช์ off run แล้วก็สตาร์ท มือเบรกก็ตั้งได้ห้าระดับเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแฮนด์แบบ ไม่ใช่แฮนด์จับโช้ค เอาจริงๆมัน ลักษณะการติดตั้งมันคือ handlebar เออ ดูนะ อันนี้แกนโช้คอยู่นี่นะ แต่มันไม่ได้จับตรงนั้นมันมาจับตรงแผงคออันนี้ก็เหมือนไอ้ดำๆเนี่ยก็เหมือนตุ๊กตาแฮนด์ของ handlebar ไอ้รถรถ naked อะนะเออ มันก็เหมือน เป็นตุ๊กตาแฮนด์นะตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาใส่แฮนด์ตรงนี้ แต่ว่าแบบเอียงเอียงองศามันหน่อยไงเพราะมันเป็น sport touring มันคือ sport touring นะมันไม่ใช่แบบ มันไม่เหมือน cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะอันนั้นก็จะเป็นอีก sport touring อีก feel หนึ่งอะที่จะดูสปอร์ตกว่านี้แต่นี่คือแบบ touring จ๋าๆหน่อย ถามว่าจะเปลี่ยนไปใส่แฮนด์หมอบไหมคงไม่แล้วอะเออเหมือนเราสบายอยู่แล้วเราจะไปเปลี่ยนให้มันเมื่อยทำไมวะนะ เออถังน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นครอบถังของอะไรนะอาจารย์วุฒ อ่านว่าวุฒใช่ไหม อ่ะอันเนี้ย ของวุฒคาร์บอน วุฒนะไม่ใช่วุฒวุฒคนไทยคนไทย ครอบถังเป็นคาร์บอนเป็น pure carbon เลย คาร์บอนเลยเนี่ยเออ ถังน้ำมันจุสิบ ห้าลิตร ไม่ต้องถือฝาถังเหมือน cbr สามร้อยแล้ว เออสะดวก สะดวกดีสะดวก
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นควิกลีฟให้ได้ถือเหมือนเดิม
ถังน้ำมันจุสิบห้าลิตรก็ขนาดถังขนาดถัง <laughs> ขนาดถังน้ำมันก็ค่อนข้างจะเล็ก มันจะ เรียวเรียวเพรียวเพรียว slim slim อันนี้มีกันรอยถังน้ำมัน
คุณสูบบุหรี่ด้วยเหรอเนี่ย
ร้าน เอ็น บี Bike Shop เดี๋ยว ต่อไปเบาะเบาะนั่งคนขับนะค่อนข้างเตี้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบมิลก็เจ็ดสิบเก้าเซนถือว่า
ก็สูงอยู่นะบนน้ำมันกัน
เตี้ยไม่คนอันนี้คนซ้อน
โอ้ย มีการตี
เจ็ดร้อยเก้าสิบมิลเตี้ย คนซ้อนนี้ไม่แน่ใจแต่ยกมา นิดหน่อย เอาโฉมสิบเจ็ดก่อนโฉมสิบเจ็ดเบาะนั่งคนซ้อนจะ เขาเรียกอะไรนะ บางกว่านี้อันนี้เหมือนเขาไปเสริมฟองน้ำมาให้เหมือนมีคน มีคนใช้งานจริงเขาบ่นว่าเจ็บตูดอะไรเงี้ยเออแล้วคาวาก็เลย อะไรนะ <laughs> เจ็บตูด เออคาวาก็เลยไปเสริมเบาะมาให้ให้มันสูงขึ้นนะทำให้นั่งสบายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ เออแต่ว่าไอ คนขับเนี่ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบมิลนั่งสบายไหมก็สบายนะนิ่มนิ่มดี อ่ะกูก็กูขับอยู่ <laughs> เออนิ่มดี อ่าต่อไปต่อไป ล้อหลังก็บอกไปแล้วว่ามันเป็น ขนาดหน้ายางร้อยหกสิบ ล้อแม็กก็จะเหมือน ninja สี่ร้อยเลยเออ ท้ายนะฮะไฟท้ายจะเป็น จะเป็นตัว X แอล อี ดี เป็นตัว X เออ ตัวเดียวกับ แซด หกห้าศูนย์ ก็มันเป็นตัว สปอร์ต sport port fairing อะนะ ต่อไปก็ไฟเลี้ยวท้าย คือท้ายมันสั้นอะ ท้ายมันสั้นเหมือน หกห้าศูนย์ อาร์ นั่นแหละประมาณครึ่งล้อเลยครึ่งล้อไปนิดนึง ไอตัวยึดป้ายชุดตรงเนี้ย มันก็จะยาวหน่อย เออแต่ถามว่าผมจะใส่ท้ายสั้นไหมณเวลานี้นะไม่มีทางไม่ใส่ณเวลานี้นะอนาคตไม่รู้แต่เวลาเนี้ยไม่ใส่ไม่คิดจะใส่ฮะ มาดูใต้เบาะกันหน่อย เปิดใต้เบาะอยู่ตรงนี้นะ บิดแล้วก็ต้องดึงอ่ะ มันต้องดึงสองมืออะคาวามเป็นเฮียอะไรวะ
เอาเป็นเหี้ยอะไร
เป็น Honda เนี่ยต้องทำอย่างนี้
เห็นไม่อยากถอด
อ่าดึงออกมาแล้ว
แต่ว่าชอบอย่างนึงนะที่มันถอดเบาะหน้าได้เลยก็ไม่ต้องขันน็อต
ก็ข้างในก็มีอันนี้เป็น
อันนี้เบสิกยา
อ่าเป็น
จะถามว่ามัน
ปลั๊กไฟที่ไว้เชื่อมแบบกรณีเราจูนนะหยอกหยอกเอาไว้ service ปลั๊กนี่
ลบโค้ด
น่าอ่าน่าจะแบบเชื่อมเข้าเครื่องตอน service คู่มือ เออ
เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
จากการศึกษานะคันนี้ถ้าตามคู่มือแนะนำเนี่ยเติมได้แค่แก๊สเก้าหนึ่ง เก้าห้าเบนซินเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมไม่ได้ในคู่มือนะแต่ของจริงเติมได้
อืม
เดี๋ยวกูจะเติมด้วย <laughs> เดี๋ยวกูจะเติมด้วยคอยดู อ่า
แต่ลงเติม
ก็
เติมมาเติมจัง
เก็บกระรอกได้ประมาณสามตัวสี่ตัวแม่อาจารย์ ค่อนข้างจะมีพื้นที่อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่แมวได้ไหม
นี่ค่อนข้างจะมีพื้นที่อยู่
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่า เขาติดอันที่ติดมันไอ้ป้ายติดราคาไว้ทำไง
อันไหนวะ
ที่มันบอก
แล้วอันนี้เบาะ
ประกอบ
เบาะหลังเนี่ยสามารถถอดได้เลยนะแบบคือเอ้ยไม่ใช่เบาะเขาเรียกอะไรเบาะคนขับอะเออ สามารถดึงออกได้เลยโดยไม่ต้องขันน็อตอะไรก็จะมีแบตเตอรี่
วางแล้วก็เดี๋ยวใส่นี่ของเขา
ชุดเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตอนใส่ก็ต้องใส่สองมือเราไม่ใส่ก่อน <laughs> เราถือกล้องอยู่ อันนี้คือ
กลับไม่ได้เลย
เอามีพรีเซนเตอร์ใส่ให้ดูวิธีการใส่นะฮะก็ใส่อ่ะทำไงก็ได้ให้มันลงอ่ะ เออ ใส่ไงก็ได้ให้มันลงอ่ะประมาณนั้นฮะ
วันวันรับรถตัวอย่างเท่เลยวะ
เดี๋ยวเอาไปไหน <laughs> เฮ้ยใส่อย่างนี้ดีกว่าหาดันต่อไปเบาะ
ไม่ได้ใช้เลย
ใส่ฮะสาธิตวิธีการใส่เบาะ นะครับประมาณนี้ครับต่อไปก็
ไม่มีคนนั่งใส่ยังไงก็ได้
หาแล้วก็ตบ สไลด์ด้วยดิ น่ะเข้าแล้ว เช็คเช็คดูว่า อะไร <laughs> เช็คดูว่าแบตเอ้ยแบตอะไรวะพอมองแบตแล้วบอกแบต เช็คดูว่าแน่นหรือยังกุญแจกุญแจกุญแจอยู่ข้างใน อันนี้ตัวรถน่าจะหมดแล้วต่อไปเป็น feeling การขับขี่เทียบกับ cbr 300 จริงๆมันเป็นคำถามที่ไม่น่าถามเพราะว่ามันต่างกันอยู่แล้วแต่ว่า คือต่างที่จุดไหนใช่ไหมเออ น้ำหนักมันเยอะการใช้งานก็จะคล่องตัวน้อยกว่าถ้าเทียบกันนะ เพราะน้ำหนักมันเยอะกว่าด้วย แต่ว่าพอจังหวะที่ชินก็คงจะไม่ยากเพราะว่าเนี่ยขับมาประมาณห้าวันก็เริ่มชินแล้ว มันก็จะหนักกว่า cbr ห้าร้อยนะเอ้ย cbr 300หน่อย <laughs> เออหนักกว่าแล้วก็แรงกว่าแบบ ก็คนละเรื่องอะนะก็คนละระดับกันนะสองร้อยแปดสิบหกซีซีกับ หกร้อยสี่สิบเก้าซีซีมันต่างกันอยู่แล้วนะ อันนี้ยืนพื้น บอกไปแล้วว่ายืนพื้นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ได้สบาย
นี่ยืนพื้น
อะไร <laughs> ไม่กลัวมันหล่นนะ
ยืน
<laughs> อาจารย์ไม่กลัวมันหล่นนะ
ไม่ลดหรอก
มันเป็นหินลอยนะเนี่ย
ระดับนี้แล้ว
ก็นั่นแหละยืนพื้นก็สบายกว่านะขี่ขับขี่ทางไกลถ้านั่ง cbr 300จะเมื่อยกว่านิดหนึ่ง เหมือนอันเนี้ยหนึ่งคือเราไม่ต้องก้มแล้วก็สอง แฮนด์มันมาข้างหลังถ้าเป็น cbr มันอาจจะอยู่ประมาณนี้ แต่อันนี้พอเป็น Ninja เนี่ยมันขยับมาตรงนี้มันเข้าใกล้คนขับมากขึ้นทำให้ถ้านั่งมันดูสบายไหมจ๊ะ ซื้อสักคัน <laughs> เออมันจะสบายหลังก็ค่อนข้างตรงอุ้ยมีพรีเซนเตอร์ด้วยเว้ยเดี๋ยวย้อนแสงตรงนี้หมุนหมุนมาแล้วนี่ อาจารย์สูงเท่าไหร่เนี่ยร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
มันถึงอยู่แล้วนะถ้าร้อยเจ็ดสิบคือขาสองข้างถึงแต่ถ้าร้อยหกสิบห้าแบบผมที่แบบช่วงขาไม่ได้ยาวมากก็จะ
สองข้าง
ใช้ ปลายเท้าแบบเขาเรียกอะไรอุ้งเท้าอะแตะพื้นอะ ก็คือนิ้วเท้าทั้งห้านิ้วถึงพื้น ไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรมากนะ เพราะเบาะมันเตี้ยมันเลยรู้สึก ว่าเราคุมรถได้เออ ประมาณนี้มั้งอ๋อลืมให้ดูท่อนี่หว่าท่อเป็นท่อออกล่างนะ แล้วก็ ปั๊มหลังเป็นลูกสูบเดี่ยว โช้คจะอยู่ข้างในแล้วจะไม่ได้โผล่มาเหมือนโฉมปีสิบสอง ใช่ไหมของจานสิบสองไหมเออ มันจะไปซ่อนอยู่ข้างใน
ตั้งแต่ศูนย์เก้าเลยตั้งแต่ อี อาร์ ศูนย์เ
คือสองโฉมล่าสุดเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างในแล้วโช้ค ปรับได้เก้าระดับนะแต่ก็ คือจะลองปรับเองแล้ววันก่อนต้องถอดไอ้ตรงนี้มาแต่ว่าแม่งปรับไม่ได้ติดสายไฟบัดซบ <laughs> ต้องถอดไอ้ตรงนี้นะชิ้นนี้
อ๋อเหรอ
อ่า แล้วพอจะถอดมาแบบตั้งเองอ่ะมันติดสายไฟก็เลยขันไม่ได้มันไม่มีพื้นที่ขันก็ ก็เลยเออมันไม่ใช่ไก่มันขันไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่ขันนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะรถโดยรวม เดี๋ยวการใช้งาน ละเอียดละเอียดก็คงต้องว่ากันอีกหลังจากขับไปได้อีกหลายกิโล เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงสักนิดนะฮะ อาจารย์ บิดมา อ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อเดิม กันเอาเลย ประมาณ หกพัน รอบนะเมื่อกี้ อ๋อลืมให้ดู shift light เอาอาจารย์บิดใหม่ อ่าเดี๋ยวลองกำคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งแล้วย่ำกำคลัตช์ค้างไว้ เราลองบิดแบบไม่ต้องปล่อยคลัตช์อาจารย์ให้ดู shift light อีก
ตัด
อีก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 
ตัดจะไปเปิดอ่ะ
อ่าประมาณนี้โอเค มันจะขึ้น shift light ทั้งตรงรอบแล้วก็ตรงเกียร์ด้วยนะเป็นสีเหลืองนะ ประมาณนี้นะฮะ อะไร สุดยอด <laughs> โอเคพอ ไว้แค่นี้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็น service พันโล ดูว่าค่าใช้จ่ายกี่บาท ไป
มันมัน
เจอกันคลิปหน้า